Beat it up, fucking hell. Pretty girl like Cleo. Nice lips like Tamara. She ride dick like Doja Cat. That's what I think. I don't know the cat. She wanna know, wanna see where it's at. Fuck me, no going back. I got that dick that'll mess up your life. No hanging with me is gonna come with a price. Some of these niggas is married and lying, but I come with that dick that don't come with no.
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับไผ่โตโยต้าชัวร์อีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่องทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจโตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีนะครับ เรามีอีกหนึ่งรถ Test Drive นะครับนำเสนอนะครับ TOYOTA YARIS Ativ หนึ่งจุดสอง High นะครับ ตัวท็อปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ มีอะไรดีมีอะไรน่าสนใจนะครับ ตัว High มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างมามาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Yaris Ativ นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับลูกค้าเรียกว่าตัวท็อปเลยตัว หนึ่งจุดสอง High นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มีตัดหมอกมี แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวด้าน ตรงไฟหน้าให้เรียบร้อยเลยนะครับ โลโก้นะครับกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับ มี เรียกว่าสีแดงตัดสีดำนะครับดูเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ดูมีความดุดันของเจ้า Yaris Ativ นะครับ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ ออกแบบใหม่เลยนะครับ ดู หน้าตาทันสมัยมากขึ้นนะครับดูมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับสีแดงตัดด้วยหูกระจกสีดำนะครับลูกค้านะครับ มีไฟเลี้ยว ตรงหูกระจกนะครับถือว่าเพิ่มความสปอร์ตเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เพิ่มความเป็นพรีเมียมนะครับ ล้อแม็กนะครับล้อแม็กให้มานะครับเป็น หนึ่งแปดห้านะครับทับศูนย์ อาร์ สิบห้านะครับ ตัวนี้คือยางขอบสิบห้านั่นเองนะครับ ยางให้มาเป็นยางดันล็อกนะครับลูกค้าแม็กสี่รูนะครับถือว่าให้มาเพียงพอนะครับ องค์ประกอบจากหัวจนท้ายนะครับ เป็นอีโคคาร์ก็จริงนะครับ แต่ว่าให้อารมณ์รถไซส์ใหญ่นะครับนั่งสะดวกสบายคนตัวใหญ่นั่งได้นะครับอีโคคาร์แบบไม่ได้เล็กเกินไปนะครับ มือจับนะครับเป็นโครเมียมนะครับนี้เป็นโครเมียมแล้วก็มีเขาเรียกว่าปุ่ม smart key นะเป็นกุญแจอัจฉริยะนะครับ ในระยะหนึ่งฟุตแล้วเข้ามาแล้วก็กดเปิดปิดได้เลยนะครับ มาแล้วก็ ยางหลังนะครับก็ให้มาหนึ่งแปดห้านะครับห้าหกศูนย์ อาร์ สิบห้านะครับถือว่าให้มาครบครันนะครับครับไฟท้ายนะครับออกแบบใหม่ดีไซน์ใหม่นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับมีไฟเลี้ยวไฟถอยให้นะครับเรียบร้อยเลยนะครับถือว่าออกแบบมาสวยงามนะครับ ไฟท้ายขนาดใหญ่นะครับมี สัญลักษณ์ Toyota Yaris Ativ นะครับ แล้วก็มีกล้องส่องหลังนี่นะครับตัวเล็กๆให้ด้วยนะครับ เวลา ถอยนะครับจะขึ้นภาพข้างหน้าให้เลยนะครับถือว่าให้มาครบครันเลยนะครับไปเดี๋ยวพามาดูในรถกัน
A few moments later.
แจอัจฉริยะนะครับ Start Stop นะครับลูกค้าหลายๆคลิปที่ทำไปเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบนะครับคือเราเข้ามาในระยะหนึ่งฟุตนะครับเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับในระยะหนึ่งฟุตนะเราก็กด นี่นะครับ คือรถเข้าไปได้เลยนะครับโดยโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนะครับบางทีผู้หญิงอย่างเงี้ยใช้รถนะครับอ่ะของเยอะอยู่ในกระเป๋าสัมภาระเข้ามาในระยะไม่ไม่ต้องเอากุญแจออกมากดนะฮะเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับถือว่า ให้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆด้วยความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับพอเข้ามารถนะครับก็ไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะกุญแจอยู่กับเราแล้วนะครับอยู่กับตัวเราแล้ว คืออย่าเบรกกดสตาร์ทได้เลยนะครับถือว่าให้ความสะดวกสบายแล้วก็ความเป็นทันสมัยนะครับดูใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้นตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตประจำวันได้ครบครันนะครับ อ่ะ ไฟนะครับตรงนี้นะครับเป็น ควบคุมหูกระจกนะครับปรับซ้ายขวาประตูสี่บานนะครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับระบบกุญแจนะครับเป็น Start Stop นะครับเป็น Start Stop นะ สามารถ กดปุ่ม Start ได้เลยนะครับมีโหมด A off นะครับโหมด เรียกว่าดับเครื่องในไฟแดงนะครับ คือพูดง่ายๆกันเลยนะครับภาษาบ้านๆนะครับคือเวลาติดไฟแดงนะครับมันจะดับเครื่องถ้าลูกค้าไม่ชอบนะครับโหมดนี้ถ้าลูกค้าไม่ชอบเราก็ปิดไปได้นะครับมันก็เวลาไปติดไฟแดงมันก็จะไม่ดับนะครับแล้วก็มีโหมด ซี เอส ซี นะครับหรือว่า โหมดกันลื่นนั่นเองนะครับเวลาฝนตกถนนลื่นนะครับเปิดใช้โหมดนี้ได้เลยนะครับรถมันจะกระชับขึ้นนะครับกระชับขึ้นรถมันจะไม่ถลายนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังมาให้สามก้านนะครับสามารถรับโทรศัพท์ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ ได้ตรงนี้เลยมีโหมดต่างๆให้เลือกมากมายนะครับถุงลม ให้มาเจ็ดจุดเลยนะครับหนึ่ง ในการ safety ในการรักษา ชีวิตในผู้โดยสารนั่นเองนะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับ ถือว่าให้มาครบครันเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายนะครับ เดี๋ยวพามาดูเครื่องเสียงฝั่งนี้กันครับลูกค้า
A few moments later.
ครับดูคอนโซลเครื่องเสียงฝั่งนี้นะครับเครื่องเสียงแอร์นะครับตัวนี้เป็นดิจิตอลนะครับเครื่องเสียงที่ให้มาเป็นจอสัมผัสนะครับนี่นะครับสัมผัสสามารถเลือกโหมดต่างๆได้มากมายเลยนะครับเวลาถอยนะครับลูกค้า ก็จะมีภาพส่องหลังขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับถือว่าให้ความปลอดภัยให้ความสะดวกสบายในลูกค้านั่นเองนะครับเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้แบบฟันปลานะครับผมรีวิวไปหลายๆคลิปนะครับฟันปลาดียังไงฟันปลาดีก็คือเวลามันจะเข้าเกียร์แม่นนะครับในคนที่ไม่ชินกับเกียร์ออโต้นะครับคือมันจะเข้า เกียร์นั้นเป็นเกียร์นั้นเลยนะครับ เกียร์ตรงๆถามว่าดีไหมก็ดีครับ แต่ว่าถ้าคนไม่เคยชินนะครับ มันจะเผลอไปเข้าเกียร์เดินหน้าเป็นเกียร์ถอยเกียร์ถอยเป็นเดินหน้า แต่ถ้าเกียร์ไฟฟ้าคือเขาจะบังคับให้เข้าเกียร์นั้นเลยนะครับ คือพูดง่ายๆก็คือ save ในการลูกค้าเข้าเกียร์ผิดนั่นเองนะครับ เบาะนะครับเบาะสีดำนะครับนี่นะครับดู ตัดด้วยด้ายสีแดงนะครับ ดูแลง่ายรักษาง่ายนะครับทำความสะอาดง่ายนะครับ ดูเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ จากหัวถึงเพดานนะครับ ก็ถือว่าโปร่งโล่งสบายคนตัวใหญ่ นั่งได้สบายๆเลยนะครับไม่มีอะไรมากปะเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังกันครับ ครับ ห้องผู้โดยสารข้างหลังนะครับ เข้ามานั่งจากหัวถึงเพดานนะครับ ก็ถือว่าโปร่งโล่งสบายนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับ มีที่พักแขนให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเก็บสัมภาระแล้วก็ห้องเก็บ เป็น อีโคคาร์ก็จริงนะครับ แต่ว่าห้องโดยสารขนาดใหญ่นะครับ สามารถจุของได้เยอะนะครับ สามารถ เก็บสัมภาระได้เยอะนะครับ เดินทางไกลได้สะดวกสบายนะครับที่ เขาเรียกว่าที่เติมลมรุ่นใหม่นะครับ ลูกค้านี่นะครับ เป็นที่ปั๊มลมนะครับ สามารถ ปะยางนะครับ เดินทางต่อได้สะดวกสบายเลยนะครับไปเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันครับ มาพามาดู ห้องเครื่องกันนะครับ นะครับเครื่องยนต์ พันสองร้อยซีซีนะครับเป็น วี ที ไอ นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าให้ความประหยัดน้ำมันและความคุ้มค่านะครับ คือให้แรงม้าแรงบิดแล้วก็ รองรับน้ำมันหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อี ยี่สิบนะครับแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า นะครับ ให้ความ เรียกว่าประหยัดน้ำมันนะครับ ของในตัวอีโคคาร์นั่นเอง ถ้าท่านไหนที่สนใจเจ้า Yaris Ativ นะครับคันนี้นะครับ ไมล์อยู่น้อยๆแค่ สองหมื่นกิโลนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับ save เงินไปอยู่ประมาณเกือบ สองแสน นะครับราคาทีนี้เปิดแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถ Test Drive รถทดลองขับใครที่หาอยู่นะครับสนใจนะครับ หนึ่งจุดสอง High นะครับโทรหาไผ่ได้ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วโอกาสหน้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวไผ่จะนำเสนอเรื่องดีๆให้ดูนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมฝากช่องทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Toyota Show ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีแล้วต้องขอตัวกล่าวว่าสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ